กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์yasotharaนะคะวันนี้อาจารย์อยู่ที่ปราสาทเมืองทีนะคะอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์นะคะวันนี้อากาศร้อนมากเลยเลยไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดีนะคะวันนี้อาจารย์เลยลงพื้นที่ปราสาทเมืองทีเสียเลยนะคะเพื่อมาดูสถาปัตยกรรมแบบลาวปลายอยุธยานะคะอันนี้น่าจะมีการสร้างในราวพุทธศตวรรษที่ 23 24 นะคะ ก็น่าจะมีอายุประมาณ 200 ถึง 300 ปีนะคะเป็นศิลปะแบบลาวนะคะ น่าจะมีการสร้างนะคะตามฐานคติของอาจารย์เนาะอาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นการสร้างเพื่อบรรจุอัฐิเนาะถ้าไม่เป็นการบรรจุอัฐิก็น่าจะมีการบรรจุเป็นพระพุทธรูปหรืออาจจะสร้างเป็นปรางนะคะแต่เหตุใดจึงมีการสร้างถึง3องค์ นะคะเป็น3องค์นะคะแต่ทีนี้นะคะก็จัดอยู่ในรูปแบบทางสถาปัตยกรรมแบบลาวนะคะประยุกต์เนาะแล้วก็มีการสร้างมาแล้วก็มีอายุมานับร้อยปีนะคะปราสาทเมืองทีจนได้กลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของพื้นที่ในเขตจังหวัดสุรินทร์เป็นที่รู้จักนะคะของชาวไทยและชาวต่างประเทศดังนั้นปราสาทเมืองทีเนี่ยนะคะตามกรมศิลปากรที่ได้กล่าวนะคะเราจะหนีจากกรมศิลปากรไม่ได้เลยนะคะที่จะมีการศึกษา <coughs> ทางด้านสถาปัตยกรรมนะคะรูปแบบตลอดจนถึงนะคะ จารึกสิ่งสำคัญต่างๆอยู่บนแผ่นดินไทยนะคะได้กล่าวไว้ว่า ปราสาทเมืองทีเนี่ยนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านเมืองทีตำบลเมืองทีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะเป็นธาตุก่อด้วยอิฐถือปูน5หลังสร้างรวมเป็น หมู่อยู่บนฐานเดียวกันปัจจุบันปรักหักพังเหลือเพียง3หลังหรือหลังกลาง หลังที่มุมทางด้านทิศตะวันออกโอ้ชื่อน่าจะเป็นตัวหลังใหญ่นะคะตัวนี้จะเป็นตัวด้านข้างน่าจะเป็นการสร้างปราสาทนะคะ ใหญ่ที่สุดเนื่องจากดัดแปลงในชั้นกลางส่วนยอดทำด้วย เป็นแบบตัวเรือนธาตุซ้อนกัน3ชั้นนะคะแล้วก็เป็นสถาปัตยกรรมเมืองทีจัดเป็นโบราณศิลปะลาวที่สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่24เห็นไหมคะที่อาจารย์พูดนะไม่ผิดเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปชมดูโดยรอบนะคะว่ามีลักษณะสถาปัตยกรรมอย่างไรบ้าง อันนี้คือองค์กลางนะคะองค์ใหญ่นี่คือองค์กลางแล้วก็อันนี้คือจะเป็นองค์ด้านข้างนะคะ องค์ด้านข้างน่าจะเป็น3องค์ถ้าจะเป็นองค์ที่4องค์ที่5น่าจะอยู่ฝั่งทางนี้นะคะเพราะน่าจะมีเหมือนลักษณะสร้างทางเข้าเนี่ย4ทาง นะลักษณะนะดูซิ ทางเข้านี้4ทางนะ เนี่ยเห็นไหมคะก็จะเป็นเหมือนลักษณะเป็นปราสาทนะ เป็นปราสาทนะคะท่านผู้ชมก็จะเป็นลักษณะปราสาทมีทางเข้า4ทางนะคะเหมือนกับว่า ทิศทั้ง4เนาะจะมีทั้งบันไดขึ้นทั้ง4ทางแต่ในยุคนั้นนะอาจจะเป็นการสร้างเป็นรูปแบบของเจดีย์ก็เป็นได้นะคะเป็นรูปแบบของเจดีย์ที่บรรจุพระพุทธรูปหรือสิ่งสำคัญนะคะอาจจะให้เป็นศาสนสถานหรือ โบราณวัตถุบางอย่างนะ แต่ละปีก็จะมีงานประจำปีในการบูชาบวงสรวงปราสาทนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือปราสาทเมืองที อันนี้ในมุมอยู่ด้านหลังนะคะ ตัวปราสาทนะโดยส่วนมากแล้วก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นทางทิศตะวันออกก็จะมีการไหว้มานะคะ ทางทิศตะวันออกนะคะ แล้วก็ <coughs> เป็นฐานคตินะแบบลักษณะว่าถ้าเป็นเจดีย์5หลังเนี่ยเนาะก็จะเป็นขึ้นมาเป็นเจดีย์5หลัง แต่ถ้าเป็นแบบพระก็จะเป็นเจดีย์5หลังเหมือนที่เราเห็นปราสาทเมืองต่ำฐานคตินะคะ ฐานคติลักษณะเช่นนั้นนะคะ ก็จะเป็นบริวารนะคะธาตุบริวารนะคนลาวโดยส่วนมากก็จะเรียกว่าธาตุนะคะธาตุบรรจุนะคะธาตุบรรจุพระนะ เหนือเกศเหนือเกล้าเป็นพระจุฬามณีเจดีย์สถานอะไรลักษณะเช่นนี้นะคะก็จะมีการสร้างแล้วก็ด้านข้างขององค์ธาตุเนี่ยน่าจะเป็น ศาลาที่จะเป็นในรูปแบบของไม้นะเพราะโดยรอบทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นลักษณะเนินสูงที่ตั้งของปราสาทเนี่ยจะเป็นลักษณะเนินสูงนะคะเนินสูงขึ้นมานะคะแล้วก็จะเป็นตัวองค์ของปราสาทนะคะ ตั้งอยู่ณที่ตรงนี้นะคะดังนั้นถ้าที่นี่จะ ถือว่าเป็นวัด แบบสมัยโบราณก็น่าจะ กล่าวได้นะคะฉะนั้นโดยรอบบริเวณเนี้ยก็น่าจะเป็นที่ตั้งของ ศาลาการเปรียญหรือ โบสถ์นะคะวิหารอะไรต่างๆก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะคะดูด้านหน้าว่ามีลักษณะรูปอย่างไร